สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานปืนยิงปลานะครับ ตัวนี้เป็นแบบยกยิงนะครับ มีอยู่ประมาณ สามสิบห้า กระบอก แล้วก็จะมีตัวยาวอยู่อีกประมาณ สิบสาม กระบอกนะครับ ก็ชุดนี้ก็โทรแจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีทั้งโอนแล้วก็ทั้งเก็บปลายทางนะครับ ความยาวของรางก็เลือกได้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งเมตรจนถึงเมตรสี่สิบนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ รางทำสีอโนไดซ์ จะเพิ่มขึ้นอีก สองร้อย บาทนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมรางสเปคขอบกระจก แล้วก็รางปืนสูตรนะครับ สั่งได้นะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ กระบอกแรกเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ กระบอกที่สองไม้มะลิ สามกับสี่นี่เป็น กระพี้เขาควายนะครับ นอกนั้นเป็นประดู่นะครับ อยู่โน่นอีกนะครับ มีทั้งหมดสามสิบห้ากระบอกนะครับ ยกยิง แถวนี้ก็เป็นงานส่งร้านอยู่สิบกระบอกนะครับ อีกสามกระบอกนั้นก็โหแจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นชุดรางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานส่งร้านเหมือนกันนะครับ เมื่อวานก็จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ชุดรางนะครับ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดสิบ รางนะครับ รางตอนนี้คิวก็ค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับ ก็สั่งก็ประมาณสิบวันขึ้นนะครับ ชุดรางตอนนี้ ก็คือทำไม่ทันจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ทั้งปืนทั้งรางนะครับ ก็สั่งมาก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ ช่วงนี้ ต้องการแบบไหนก็สั่งเข้ามาได้ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line ก็ตามนี้เลยนะครับ แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับถ้า Facebook ผมก็จะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ตามช่อง YouTube เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงลูกซองนะครับ เป็นไม้สัก สี่กระบอกนี้นะครับ ก็น่าจะจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยกยิงนะครับ โทรแจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับยกยิง อาทิตย์หน้าก็น่าจะมีประมาณสามสิบกระบอกนะครับยกยิง ช่วงนี้ลูกค้ายกสั่งยกยิงมาเยอะนะครับตัวยาวก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เร่งๆให้นะครับชช่วงนี้ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ